สวัสดีครับ
Two player ให้คนถัดไปแค่นั้นเองเออแล้วดู dynamic ไปแค่นั้นเอง ไม่ต้องแค่นี้แค่ลายนี้แค่ลายสั้นนี้ ให้เสร็จแล้วขยับ dynamic มาเลยให้เสร็จปุ๊บให้ขาขาขา
สวัสดีครับ ครับ
มาด้วยให้ให้ให้จังหวะเดียวเลยให้ให้ให้มาเลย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  And go one touch and go yes come on up one touch and go up come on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  เดี๋ยวน้องมานิดเดียว one touch and go yes one touch แค่นั้นเองน้องให้แล้วไปให้แล้วไปครับ keep ดู dynamic มาเออมาน้องมาให้มาเออฟรี dynamic มาน้องมาเออมา มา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  come on เด้อ pass pass แค่นั้นเองเปลี่ยนฝั่งแค่นั้นเองเหมือนเดิมแค่นั้นเองเออไป yes เออ มามามานิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว come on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  save just pass and move come on Move do dynamic come on easy easy up เออ thirty second น้องสามสิบวิสามสิบวิมาน้องมาเออมา Good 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 เออ more dynamic come on pass and move come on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  ต่อเนื่องเลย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 ครับ come on come on come on pass เดิน รับบอลหลังเสาน้องรับบอลหลังเสาเลยครับดีมากครับน้องพยายามดีมากครับมา เออ come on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  move yeah just pass turn easy come on come on continue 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 น้องมาต่อเนื่องมา เออ change side we change side เออมา come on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  keep keep continue work เออ Good. Up, come on, come on. Pass and go, pass and go. Come on, in the middle. Yes, up, pass and go. Up, come on. Good. Yes, pass and go. Good. มามาให้แล้วไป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  Come on. Up, pass and go, pass and go. Come on. Up, pass and go. Good. Good. Yes, on the left, on the left. Up, ให้แล้วไปด้านซ้าย Yes, on the left. Come on, come on, come on, come on. Good. Up, ให้แล้วไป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  Come on, come on, come on. Keep. มามาพร้อมหน่อยพร้อมหน่อยเริ่มมาฮึบฮึบให้แล้วไปให้แล้วไปให้แล้วไปเยี่ยมมากมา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 ฮึบให้แล้วไปให้แล้วไป มามามาให้แล้วไปให้แล้วไปน้องมา Come on, come on, come on keep เออ pass and move come on come on come on yes เออ pass and move come on ฮึบฮึบฮึบ ก้มหน้าก้มตาเลี้ยง Pass and move yes Hey, hey, hey!
เริ่มเตะเตะ เออแค่นี้เอง นะ นี้ แล้วกันจริงไอ้นี่ถอยมาก่อน จังหวะถอยมาจะได้มีจังหวะทำวิ่ง
จังหวะที่เขาคืนบอลผม
รับเสร็จแล้วคืนก่อนแล้วไอ้นี่คอยบล็อกแค่จังหวะ คุณถึงบอลหน่อยขวาบอลก่อน โอเคพร้อมเร่ yes โอเคเอา backward ถอยหลัง yes โอเคเร็วโอเคเริ่ม power เลยโป๊ะ yes โอเคเอา backward ถอยหลัง yes โอ้ระวัง ใส่เลยโอ้ ดีมากมาต่อเร็ว เริ่ม ดีโอเคเอา ถอย